ยายาวสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีลูกอุ้มบุญเป็นไงลูก
ผมมีการบ้านมันให้เติมประโยคในเอ้ยให้เติมคำในประโยคอะครับผมทำไม่เป็น
มีอะไรหรอ ค่ะ เอออุ้มบุญ เดี๋ยวยายก็ไม่ได้มาสอนอุ้มบุญอีกแล้วนะ
ครับ
เพราะว่ายายเยาจะเกษียณสิ้นเดือนนี้ยายเยาก็ไม่ได้มาแล้ว
ยายาวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ายายาวมาทำงานที่นี่ได้ยังไงครับ
โอ้ ยายเยาจบพาณิชย์มาแล้วก็ยายเยาพศ2523ที่นี่มีการรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว ยายเยาก็มาสอบ เป็นลูกจ้างชั่วคราวยายเยาสอบได้แล้วก็ พอต่อมา2525ยายเยาสามารถบรรจุสอบเป็นลูกจ้างประจำได้ลูกก็เลยอยู่ยาวมาจนเกษียณเนี่ยลูก42ปีแล้วลูก
นานมากเลย
นานมากเลยจ้ะ
ผมจำได้ว่ายายาวมีลูกสามคนตอนนี้พี่ๆเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อพี่ๆคนโตของยายเยาก็ทำงานอยู่โรงงานเพชรดีกรีที่ปากช่องลูกคนที่สองก็ จบจากโรงเรียนใน10ศูนย์การทหารราบตอนนี้เป็นจ่าสิบเอกอยู่พันพัฒนาคนที่สามก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาลูก ยายเยาน่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเงินเดือน ที่ทำงานก็พอบ้างไม่พอบ้างก็หาขายขนมที่สถานีรถไฟตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจนประสบความสำเร็จเพราะว่าก็ได้ทำงานที่มณฑลนี่แหละลูก จนทำให้ชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นลูก
โอ้โหยายาวเก่งมากเลยครับเลี้ยงพี่ๆทั้งสามคนจนประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้
เออ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากลูก
ยายาวภูมิใจหรือประทับใจงานภายในกองทัพตรงไหนบ้างครับ
โอ้ก็เมื่อปี 2535ยายเยาได้สอบ เข้าไปเรียนที่กรมยุทธศึกษาทหารบก เรียน ภาษาอเมริกัน เป็นลูกจ้างคนแรกของกองทัพภาคที่2ที่ได้เข้าไปเรียนก็เลยประทับใจในกองทัพบก หลังจากที่ได้เรียนอบรมเสร็จก็ได้รับภารกิจจากผู้บังคับบัญชาให้ไปเป็นล่ามทหารสหรัฐฝึกคอปโกพศ 2012 ลูก
โหผมเพิ่งเกิดได้ปีเดียวเองครับ
โอ้นี่ผ่านมากี่ปีแล้วเฮ้ยอุ้มบุญ
ผมว่าน่าจะ10 ปีแล้วนะครับ
โอ้ประมาณนั้นอ่ะใช่ใช่แน่นอน
โหยายาวเก่งมากเลยนะครับเนี่ยถึงมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษผมได้
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ก็ให้อุ้มบุญตั้งใจเรียนด้วยนะ
ครับงั้นเราลองมาสื่อสารกันแบบภาษาอังกฤษดูไหมครับ How did you feel about the mission being an interpreter in at that time?
Oh, I have many friends and too much experience to learn to know and translate with another person, American person, and everybody. I'm so proud so much, and I think this at a good time for me is my life, Thai Army. I'm so proud.
Oh, that's good.
Thank you. เอ้าไปอุ้มบุญเราทำการบ้านกันต่อเถอะไปเอาลูกมา
ครับ
แล้วยายเกษียณก็ไม่ได้จะได้สอนหนูอีกแล้วนะมาละ
ไม่เป็นไรครับยายเดี๋ยวผมตามยายเดี๋ยวผมตามไปให้ยายสอนถึงบ้านครับ
เออ ค่ะกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาเพื่อนๆร่วมงานที่รักทุกคนนะคะดิฉันไม่เคยลืม ความสำเร็จที่สร้างขึ้นมาด้วยตนเองในห้วงเวลา 42 ปีแล้วก็ ที่ทำงานให้กองทัพบก ถึงแม้ยศก็ไม่ได้สูงอะไรตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไม่ด้อยค่ะ ความรักความผูกพันที่มีกับหน่วยมณฑลทหารบกที่ 21 ก็เป็นความประทับใจไม่มีวันลืมเลือนค่ะ ขอขอบพระคุณกองทัพบกที่เมตตา ตลอดที่เกษียณอายุราชการโครงการดีๆต่างๆที่มีให้ผู้ใต้บังคับบัญชามอบให้แก่กำลังพล จะเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ